เด้อ ขนมมาให้เพิ่น
มันสาย มันเว้าบ่ มันตื่นเต้นเนาะ
เออ ตื่นเต้น เว้าบ่ออกเพิ่นว่า
สบายดี สบายดีท่านผู้ชมเบิดทุกคนเด้อ แม่น้องนาก็สิเดินทางไปส่งเงินให้เอื้อยคนหนึ่งเนาะ เพิ่นขอความช่วยเหลือมาว่าบ่มีข้าวให้ลูกกินว่าซั่น ลูกเพิ่นแปดคน อายุ 1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 ปี ติดๆ กันเนาะ เป็นหัวเพียงๆ กัน มีแต่น้อยๆ เด้อ แปดคน เพิ่นว่าเพิ่นน่ะก็บ่ได้เฮ็ดหยัง มีแต่เบิ่งลูก ผัวเพิ่นหั้นแล่นสามล้อเนาะ เพิ่นว่าเนาะ แล่นสามล้อ แล่นสามล้อก็บ่ได้หลายดอก ได้มื้อหนึ่ง 10 20 พัน 10 20 พันก็ 40 บาทเนาะ 30 บาท 40 บาท เพิ่นว่าเนาะ ก็พอได้ซื้อข้าวมื้อละโล 2 โล มาให้ลูกกินเนาะ นมสิตีให้ลูกแด่ กินข้าวแด่ มื้อได้กินแด่ มื้อบ่ได้กินแด่ เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็เลยว่าขอความช่วยเหลือมา ช่วงนี้ก็ขาดแคลนหนักหั้นแหละ เพราะว่าผัวก็บ่ได้ไปหาเงิน แล่นสามล้อก็เศรษฐกิจเป็นแนวนี้ก็บ่ได้ไปหา ก็บ่มีกินแหล้วบัดนี้ อดไปแหล้ว มื้อซื้อไข่ มื้อซื้อหมี่ไปจั่งซั้นเนาะ ก็ขอบใจทางผู้ใจบุญเด้อ ที่ช่วยเหลือเอื้อยเพิ่นมาเนาะ น้องนาก็สินำไปมอบเงินให้เพิ่นเนาะ แล้วก็สำหรับไผอยากช่วยเหลือเอื้อยเพิ่นเพิ่มเติมก็ไปหาเพิ่นได้เนาะ เพิ่นอยู่หลัก 7 บ้านหลัก 7 พัฒนา บ้านหลัก 7 พัฒนาเนาะ แขวงจำปาสักนี่ ทางเข้ากะสี่แยกไฟแดงหลัก 7 นี่เนาะ สี่แยกไฟแดงหลัก 7 กะช่วยเหลือเอื้อยเพิ่นเพิ่มเติมได้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้บ่ได้หาเงินแล้ว บ่จักสิไปหาเงินอยู่ทางใดว่าซั่น ผัวกะบ่ได้แล่นรถแล้วบัดนี้ เพราะว่าบ่มีคนใช้บริการเนาะ เศรษฐกิจเป็นแนวนี้ก็บ่มีคนใช้บริการ โควิดเด้ท่านผู้ชม ตามที่เฮาฮู้แหละเนาะ บ้านเมืองก็บ่มีไผกล้าออกไปไสมาไส ลูกก็บ่มีข้าวกินเด้ เฮ็ดจั่งใด ก็เลยขอความช่วยเหลือมาเนาะ เฮาก็แบ่งปันความสุขเด็กน้อยเนาะ พอเพิ่นได้ซื้อข้าวกินแด่ น้องนาก็สินำเอาเงินไปมอบให้เพิ่นกับขนมให้ลูกเพิ่นกินเนาะ ไปเบิ่งลูกเพิ่นว่า บางคนก็มีส่งแด่ บ่มีส่งแด่เนาะ ก็ว่า น้องนาก็คิดอีตนแหละ ก็สิเดินทางไปหาเพิ่นเนาะ ไป เดี๋ยวหาร้านซื้อขนมไปฝากลูกเพิ่นเนาะ และก็สิไปถามอันน่ะ พี่น้องน้องนาอยู่ข้างเฮือนกับเพิ่นว่าซั่น ให้พี่น้องน้องนาพาไปเนาะ ว่าเฮือนเพิ่นอยู่แถวใด เพราะว่าพี่น้องน้องนาขอความช่วยเหลือมาเนาะ ว่าเห็นเพิ่นทุกข์ยากหลายว่าซั่น บ่มีข้าวให้ลูกกินแหละ อยู่ได้จั่งซั้น มื้อได้กิน มื้อบ่ได้กินเนาะ เฝ้าลูก ผัวก็บ่ได้ไปหาเงินแล้ว เฝ้าแต่ลูกนี่ ลูกก็ยังน้อยๆ น้อยๆ น้อยๆ อยู่ เป็นตาอีโตนว่าซั่น ผ้าห่มเครื่องนอนอิหยังก็บ่มีเนาะ ไผอยากช่วยเหลือเพิ่มเติมก็นำไปตามทางน้องนาที่บอกไว้นี่เด้อ
ขนมไปฝากลูกเพิ่นเนาะ อันนี้กะหลานน้องนาเนาะ หลานน้อง เฮือนเพิ่นอยู่ในนี่ เอารถเข้าไปบ่ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ เฮาจะย่างเข้าไปเนาะ นี่ รถน้องเมย์เพิ่นต่ำหลาย จะย่างไปเนาะ ลูกหมาอยากกินขนมเลย
มันกิน มันมักกิน มันมักกิน เด้เด้
เหรอ เป็นหอพักเนาะ
หอหัก
เป็นหอพักท่านผู้ชม แต่ว่าร้านน้องนาเพิ่นว่ามีแต่เราอยู่คนเดียวเนาะ เพราะว่าหอพักมันก็เพเบิดแล้วเนาะ
เด็กๆนอน
สบายดี
สบายดี
เด้อเอาของตอนมาให้
ขอบใจขอบใจเดี๋ยวมันนอนเดียนอยู่นี่ เจ็ดคน
เออ โอ้ยมีลูกเจ็ดคนบ่
แม่น
เออ มีลูกเจ็ดคนเบิ่งนะเจ้า อ่ะของตอนมาให้เด้อขนมมาให้เพิ่น
เอาขอบใจขอบใจ มันสาย
เออ
ไปนำพ่อใหญ่สอง
ฮะ
ไปนำพ่อใหญ่สอง
ตัวไป
ยังหาเด้
เออ
ผู้หญิงสองคน
เด้อ เอ้ยเช้าเพิ่นอยู่บ่นี่
เจ้าเพิ่นอยู่ติดลบอยู่ใน2 เดือนนะ
ฮะ
ติดลบสอง
เออติดลบหยัง
ติดลบแบบว่าบ่ได้จ่ายเด้มันหาเงินยาก
เออบ่
รถมันกระเด็นบ่ได้
อันบ่ได้จ่ายเพิ่นเจ้าของที่เพิ่น2 เดือนแล้วเนาะ
แม่น
อืม
มันเป็นนำโควิดนี่
เออปกติเอื้อยหาเงินหยังซะ
มีแต่ผัวหาผู้เดียว
เออผัว
ขับสามล้อ
ขับสามล้อเนาะ เพิ่นว่ามีเอื้อยแดงว่าเด้ให้น้องนามาซอยทางหลังนี้ว่า
โอ้
อันลูกเพิ่นบ่มีเงินซื้อข้าวแม่นบ่มีผู้ใจบุญเพิ่นเอาให้ฝากเงินให้เอื้อยเด้อ เอาไว้ซื้อข้าวซื้อขนมให้ลูกเด้อ
ขอบคุณขอบใจหลายๆ
อืม
อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำรวย
เด้อ นี่เด้อขอบใจเพิ่นเด้อ
ขอบใจหลายๆถือตั้งกระนุบนำเลย
บ่ ทันได้เงินขอบใจก่อนเด้อ เออ เออ เออนะ เอาไว้ซื้อข้าวเด้อ
ขอบคุณขอบใจหลาย
เออขอบใจผู้นั้นเด้อ จ้ะ เออนะ แต่ว่าลูกเพิ่นก็ผู้มีส่งแด่บ่มีส่งแด่เนาะว่าผัวเอื้อยไปหาเงินได้มื้อหนึ่งเท่าใด
10-20 พันพอได้ซื้อข้าวลูกกิน ซื้อนมแน่เด้นมป๋องหนึ่ง
เออ 10-20 พันเนาะเพิ่นว่าเนาะแต่ว่าช่วงนี้บ่ได้ไปหาเนาะเอื้อยแดงเพิ่นเว้าเพิ่นเล่าสู่ฟัง
แม่น
พอดีก็เล่าสู่ FC ฟังนั่นแหละเพิ่นฝากมาให้
โอ้
อ้ายพยับเนาะขอบใจทางอ้ายพยับเด้อเพิ่นเบิ่งเอื้อยอยู่เด้อเพิ่นว่าฝากเงินมาให้ซื้อขนมซื้อข้าวให้ลูกเพิ่นเพิ่นว่าเออ
เออ ขอบมุกขอบใจหลายๆ โดย
เอาส่ำนั้นเด้อเอื้อยเด้อ กลับกันเด้
มันเว้าบ่ออก มันตื่นเต้นเนาะ
เออ เอื้อยมันตื่นเต้น เว้าบ่ออกเพิ่นว่า บ่เป็นหยังเด้อ เด้ ลูกเพิ่นก็นอนอยู่
ขอบมกขอบใจหลายๆ ทางผู้ใจบุญเนาะ ให้เพิ่นนั่นอยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวยเด้อ
เพิ่นตื่นเต้นเด้อ เพิ่นว่าเด้อ อ่ะ เอาขนมให้ลูกกินเด้อ
มันตื่นเต้น ตื่นเลยยัวๆ ได้นี่
เสียดายเนาะ บ่ได้เห็นน่ะ บ่ได้เห็นตอนเพิ่นตื่นเนาะ
<laughs> อันนี้ผู้ที่ 7 แล้วนะ ได้ปีปลายนะ
เดือน 200,000 เนาะ มันกะเก่าเนาะ ฮะ เอื้อยอยู่ไส บางทีมีผู้ใจบุญเพิ่นน่ะนะ เพิ่นเห็นวิดีโอแล้ว เพิ่นสิเข้ามาซอยเด้ บางทีเพิ่นมีใจบุญอยากซอยลูกเอื้อยบ่ ลูกเอื้อยมีเจ็ดแปดคนเนาะ
แม่น เจ็ด
เออ เจ็ดคนนี่ ยังน้อยๆ อยู่ หาเงินได้ 10 20 พันมื้อหนึ่ง พอไปแล่นสามล้อเนาะ
แม่น
แล่นสามล้อเลย 10 20 พันมื้อหนึ่งก็มาซื้อข้าวให้ลูกกินเนาะ
แม่น
แต่ว่าเอื้อยก็เบิ่งลูกเด้ เอื้อยเพิ่นก็เบิ่งลูก สำหรับท่านใดที่อยากซอยเหลือเอื้อยเพิ่นก็อยู่บ้านใดเอื้อย
บ้านเพิ่นว่าแต่ก่อนมันอยู่ท่าไฮ บ่มีดินเด้ ก็เลยมาเช่าเพิ่นอยู่
โอ้ แต่ก่อนเพิ่นอยู่ท่าไฮเนาะ บัดนี้บ่มีดินแล้วเด้ เพิ่นก็มาเช่าที่นี่ก็ค้างเพิ่น
2 เดือน
ค้างเพิ่น 2 เดือนเลยเนาะ
น้ำก็
อันน่ะ น้ำไฟก็ต่างอีก
ไฟ 100,000 ไฟ 100,000
ค่าไฟ 100,000
โอ้ ค่าน้ำ 100,000 ค่าไฟ 90 ปลาย 3 เดือนนี่ค่ะ
เพิ่นก็เฝ้าลูกแปดคน ผัวก็ไปหาเงินมื้อหนึ่ง 10 20 พันเนาะ พอได้ซื้อข้าวให้ลูกกินเพิ่นว่า ท่านใดที่อยากซอยเหลือเอื้อยเพิ่นก็มาหาเพิ่นได้เด้อ อยู่ไสเอื้อย
อยู่นี่แหละ อยู่หลัก 7 จัดสรรบ้านพัฒนาหั่น
อยู่หลัก 7 จัดสรรบ้านพัฒนาเด้อ แขวงจำปาสัก ท่านผู้ชม เออ ซอยเหลือลูกเพิ่น น้องนาเห็นกะแปดคนเนาะ เอื้อยเพิ่นว่าเนาะ ก็นอนผู้มีโสงแด่ บ่มีโสงแด่เนาะ
นั่นแหละ
โอเค อ่ะ ขอบใจท่านผู้ชมที่ซอยเหลือเอื้อยเพิ่นเด้อ น้องนาก็ได้มามอบเงินให้เพิ่นเด้อ อ่ะ กลับกันเด้อ บัดนี้เด้อ เด้อ คือกันเด้อ
อ่ะ ท่านผู้ชมกะนำเงินมอบให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะ เพิ่นอยากซื้อข้าวซื้อนมหยังก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ เก็บไว้ให้ค่าหอพักอิหยังก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ ขอบใจทางผู้ใจบุญเด้อ กะท่านใดที่บ่เข้าใจทางที่น้องนาบอก ที่ไปหาเอื้อยเพิ่นนะ อยากไปบริจาค อยากไปซอยเหลือเอื้อยเพิ่นกะตามทางที่น้องนาบอกเด้อ ที่น้องนาถ่ายบรรยากาศทางไปนะ บ่เข้าใจกะคอมเมนต์ถามน้องนาเพิ่มเติมได้เนาะ หรือว่าเฟซบุ๊กน้องนาพาทัวร์เด้อ เป็นตัวหนังสือไทยเนาะ น้องนาพาทัวร์เด้อ เป็นตัวหนังสือไทย หรือว่าเบอร์โทรน้องนาเนาะ 856
20 2266 4666 สอบถามทางไปทางหลัก 7 นี่แหละเนาะ หลัก 7 บ้านพัฒนาเด้อ หลัก 7 ใต้เด้อ เพิ่นเอิ้นเนาะ หลัก 7 ใต้ สอบถามน้องนาเพิ่มเติมได้เด้อ คันว่าบ่เข้าใจเนาะ เข้าไปก็จะเห็นดอก เอื้อยเพิ่นอยู่หั้นแหละเนาะ สำหรับคลิปนี้กะขอขอบใจเด้อที่เบิ่งจนจบ สบายดี